โอ้ย ไม่รู้ว่ะ ถึงข่าวตาย วายชีบามาก
เรา
แฟนเขามากเราไม่รู้ดูไม่เห็น
ยัง เราก็ ช่วยมันให้ถึงที่สุดอยู่นะ
ใช่
มันบอกว่ารอบนี้มันโทรมาขอโทษผมเออมันบอกว่ามันใจร้อนมันบอกว่ามันผมบอกว่าเออทำไมไม่หนีไปทำไมมึงไม่หนีไปบอกบอกขอโทษผมมีโอกาสแล้วผมจะจะฆ่าอย่างเดียวเลยเออ แล้วผมก็ถามว่าเป็นไงบ้างตอนนี้อยู่ไหนบอกอยู่หอดูดาวแล้วพวกนั้นอ่ะมันฝากมาบอกว่าสิบล้านกูเมื่อไหร่จะได้รอบเนี้ยไปแต่หัวหัวพอนะ มันใช้ ไอ พี จี รอบนี้ มันขู่มาแล้ว
ต้องให้น้องขับรถไปอยู่ไกลๆเราก็ได้ standby รอ
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ขายยาก่อนเด้ออย่าตีบุกสีไว้
ไปไป
อย่าอย่าด่าผมหลายเด้อผมเก็บกดไปลงกับตัวมันเด้อ
สิบล้านอ่ะเราไม่มีให้มันหรอกเอาจริงอ่ะ
ใช่
ประเด็นคือ เราจะ
ขี้แคสได้เด็ก
เอามายังไงอ่ะรอบนี้หอดูดาวมันโล่งๆ
ถ้าเราบอกมันไปตรงๆคือมันน่าจะไม่ไว้ชีวิตแน่
นะ
มีรี
ได้ได้ได้มีแผนมีแผนได้
ๆเห็นอะไรวะ
ใครจะไปช่วยไอ้โล้นกับซ่าไหม มันโดนล่าฆ่าหัวอยู่ตอนนี้ตัวกี้ต้องสั่งสั่งการอ่ะว่าให้ใครอะไรยังไงแอบอยู่รอบๆหรือยังไงอย่าให้เห็น
ชิโร่คุณมาเอาออดี้ก็ได้
อยู่รอบก็ได้นะ
รู้ว่าซ่ามันก็
อ๋อดูดาวนี่มันแลนฟ้าปะ
ใช่แลนฟ้าที่เมืองส้ม
อ๋อเออ
ใครจะไปช่วยโรซ่าพร้อมรับความเสี่ยงนะเว้ยอาจจะโดนกระสุนปืนหรืออะไรนะอาจจะตายนะเว้ย
มึงจะไปอ่ะเมืองเพนก่อนมามามานี่
ไอ้คนมาเพนก็มารับผิดชอบตัวเองก่อนไปงั้นอ่ะไปเคลียร์ก่อนจ่ายต้องจ่ายตังค์อะไรก็
โอเคไปบ้างอ่ะ
ไปพี่ไป
มันก็อยู่ อยู่ตรงสามแยกรอแล้วถ้าเกิดพวกพี่ตายเองก็ต้องเข้าไปพร้อมกันอ่ะ
ถ้าหลุดวอลไปอ่ะก็คือค่อยขับตามเข้าไป
อืม
รอบนี้มันบอกให้เอาแต่หัวเข้าไปก่อนก็จะเป็นเราสามคน มันลบไปแล้วพี่ตั้ม
รถลบตั้ม
มันก็ต้องหมัดอะอาวุธมึงไม่ไหวหรอกเดี๋ยวให้จังหวะมันยิงอะ มันยิงได้เราก็ตายไง เมื่อกี้เรายื้อโคตรนานเลยตอนเราออกมาต่อยอะ
เรื่องเงินเลยไหม
จริงๆเมื่อกี้เราเมื่อกี้เราไม่ได้พลาดเลยตอนออกมาเราเราพลาดแค่อย่างเดียวเลยคือแบบ ไอ้โลนซ่ามันจะฆ่าไง
ไม่มีอาวุธนะไม่ได้อาวุธมา แต่หมัดก็ใส่หน้ามึงได้อ่ะหมายถึงคน Toys
เฮ้ยยังไม่สำเนียกตัวเองอีกเหรอ Exodus
ทีนี้อยากได้เงินสิบล้านใช่ไหมไถ่น้อง ไถ่น้องอันนี้คืออยากได้ได้เงินใช่ไหมเงินคืนใช่ไหม
ไอ้หนวดเอ้ยไอ้หนวด ไหนแล้วครับตังสิบล้าน
เออจะเอางัดตังสิบล้านอย่างเดียว ผู้หญิงนี้ไม่สนใจอ่ะผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยสนใจไหม
ไม่สนใจครับคุณมีเท่าไหร่เอามาให้หมดเลยครับในตัวคุณอ่ะ
มันมีไอ้สิบล้านอ่ะแต่ปล่อยน้องก่อนได้ไหม
ไม่ปล่อยครับ
เอาอย่างงี้ถ้าเกิดบิดอ่ะให้ไปแล้วบิดอ่ะ
บิดเหรอคุณเห็น ขวามือไหม
หน้าตามันยังเหลี่ยมเลยไม่เราจะเจรจาไม่ใช่เหรอ
ก็นี่ไงมาเจรจาก็ ตังมาของก็ไปอ่ะ
ใช่ครับตังมาของไปครับ
น้องกูไม่ใช่สิ่งของ
มันก็เป็นแค่หมากของพวกกูแค่นั้นแหละน้องมึงอ่ะสองคนอ่ะ
ก็แค่หมากไว้เดินเล่นนะครับหมากต่ำๆครับ
มึงดูมันพูดดิ
แล้วทำไมโรเจอร์ถึงอันนี้วะ ทำไมเป็นมึงซะเองวะที่แบบว่า มาทำแบบเนี้ย
ก็แค่อยากเล่นแรงสนุกสนุกเฉยๆอะไม่ได้อะไรมาก
ตอนนี้โลกมันเอาชีวิตคนเป็นเรื่องตลกว่ะสำหรับพวกมัน นี่เวลาผ่านมานี่นี่คือมึงแสดงเหรอ
ใช่ครับมันก็แค่การละครที่แสนสุดจะเอียนนะ
กูน่าจะปล่อยมึงตายไปเนาะไอ้เหี้ยวันนั้นอ่ะ
เอางี้ดีกว่าครับเข้าเรื่องดีกว่าครับเงินมาครับ ของไป
เดินเดินมาเอาดิ
คุณเดินมาเองครับ
บ่อน้ำไม่ไม่เดินไปหาอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ขอคุยกับน้องก่อนได้ไหมครับ
ตรงนี้เลยครับ
คุยตรงนี้นะครับ เต็มที่เลยครับ
ครับพี่ช่วยด้วยครับ
ทำไมมึงต้อง พวกกูอุตส่าห์เอาชีวิตแบบไปเข้าแลกพวกมึงเนี่ยสองสามรอบอ่ะ ทำไมมึงถึงกลับวนกลับไป ทำร้ายตัวเองวะ ทั้งที่พวกมึงก็รู้ว่าสู้ไม่ได้อยู่แล้วอะ
โอกาสอยู่ข้างหน้า ถ้าผมทำได้เรื่องทุกอย่างจบถ้าเป็นพี่พี่ไม่คว้าโอกาสนั้นเหรอครับพี่เอ็มจีพี่
โอกาสที่มึงจะตายนะมึงไม่เห็นสภาพเหรอ อันนี้มึงนี่ไงพี่ถึงบอกว่ามันไม่ใช่โอกาสหรอกน้องที่มึงกลับไปอ่ะมันเป็นนั่นนี่ไปความที่มึงอยากจะแก้แค้นไป เยอะเกินไป
เหมือนตอนเทมป้า
มันฆ่าตัวตายชัด
อันนี้พวกพี่กำลังดูถูกความพยายามของผมเหรอครับพูดแบบนี้
ๆพี่อ่ะพี่อะรักพวกเองสองคน พี่ถึงได้ให้เองหนีไปแล้วพี่จะยื้อเวลาไว้
ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ
ยอมตายแทนได้อ่ะคิดดูดิ ปล่อยให้เองรอดไปก่อนอ่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันมาถึงขั้นนี้แล้วนะก็ไม่เป็นไรหรอก
พี่เคยได้ยินคำคำหนึ่งไหมครับยิ่งรักมากแค่ไหนก็แค้นมากเท่านั้นหัวใจผมแตกสลายที่รู้ว่าคนที่ช่วยเหลือผมมาตลอดคือคนร้ายอ่ะพี่เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม
พี่เข้าใจเป็นอย่างดีเลยข้อนี้เพราะพี่เคยให้ความรักกับใครไปแล้วโดนทำร้ายเหมือนกันพี่เข้าใจเองจากใจจริงๆก้นบึ้งหัวใจของพี่
ทำไมอ่ะพี่โรเจอร์พี่ผมขอถามหน่อยทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ด้วย
ไม่ทำไมครับเพื่อเงินเพื่ออำนาจ
แค่นี้เหรอครับ
บอก
โง่
เหรียญตาที่พวกมึงหามา กูมาเพื่อสิ่งนี้เว้ย
แค่นี้เหรอครับ เงินกับอำนาจเอาจริงๆครับสองคำพูด โตแต่ตัว สมองมึงโง่
ไม่ต้องเสือกชีวิตกู
ความสัมพันธ์ของเราคือแค่ของนอกกายเหรอครับพี่รู้จักกันมาตั้งนาน
ใช่พี่ก็เห็นเองเป็นแค่ของเล่นอยู่แล้ว เองจะสำคัญตัวไปทำไมวะ
โอเคครับ ผมเข้าใจแล้วครับผม
เดี๋ยว เงินก็อยู่ในเนี่ยครับเอาเลยไหมครับ
เดินมา
ให้น้องลุกก่อนขึ้นก่อนได้ไหม
อันนี้หัดต่อรองแล้วครับยังไม่รู้จักสถานะของตัวเองเหรอครับตอนนี้
ของตัวเอง
ไอ้เหี้ย ไม่ว่าจะเลือกทางไหน
ทอยเอาตังค์มาให้มันดิ ทอย
เท่าไหร่นะสิบล้าน
สิบล้านสิบล้าน
ไปทอย
โอนเอาโอนเอา โอนเอา
ให้ที่ลุงเหม็นแล้ว
กระเป๋าอะไรครับ
ใช้ได้ไหมเมื่อกี้
หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ครับ
ธนาคารล่มป่ะเหมือนกันไหม
ธนาคารล่ม
อ่านั่นไง
มันห้าทุ่มนี่ธนาคารล่มแล้ว
ลุง
ต้องรอแป๊บนึง
ไม่ได้ตุกติก
ต้องไปตรวจสอบ
อันนี้คือเมืองตุกติกหรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่าไง
เพื่ออะไร
เองก็ลองเช็คดูดิ
ยอมมาหามาเจรจาขนาดนี้ไม่มีใครมาด้วยเนี่ย
อืม
หน้าที่บนเขาคืออะไรครับผมเห็นนะ
เขาผู้เดชหรือเปล่านักเดินเขาเปล่า
ไม่น่าใช่นะ
น่าจะไอ้พวกปาปารัสซี่ที่แบบจะมาเห็นเหตุการณ์หรือเปล่าเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
ผมว่าพวกคุณเหมือนจะเล่นตัวกันเยอะเกินไปแล้วนะ
เล่นตัวยังไงครับเนี่ย ตังค์โอนไม่ได้
เอางี้ครับถ้าตังโอนไม่ได้งั้นก็
เข้าใจแล้ว
คุณอำลากันเลยครับ
ผมเข้าใจแล้ว
นี่คือ
โอเค นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่จะทำเพื่อเองสองคนได้นะโรนซ่าน้องพี่
ถูก
ครับพี่
จำไว้
ขอบคุณมากจริงๆครับ
คงจะไม่มีทางไหนนอกจาก นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย
หนีไปดิ
หนีไป
หนีไปดิ
ไอ้เหี้ย เอามันเอามันเอามัน
ตัดมันตัดมันไว้ตัดมันไว้ช่วยนี่ก่อน
โอ้โหเหี้ยตายไอสัตว์เลือดกูเหลือน้อยโอ้โหกูลืมปั๊มยา
เฮ้ยเฮ้ยต่อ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 ยตัวปาราคิงเลยเฮีย โอ้ยโอ้ยโหตายเรียบเลยพี่โซพี่โซ ต่อยไปต่อยไป
อย่าให้มันยิงอย่าให้มันยิงอย่าให้มันยิง
ชุบชุบชุบ
ต่อยนะต่อยนะต่อยต่อย
สวยสวยสวยพี่โซ
มันเป็นกระสุนไม่ได้มันเป็นกระสุนไม่ได้พี่พี่ต่อยอยู่เอ้ยมันเปลี่ยนกระสุนแล้วมันเปลี่ยนกระสุนแล้วเปลี่ยนกระสุนแล้วพี่ต่อยอยู่
สวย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 
มันเป็นกระสุนไม่ได้มันเป็นกระสุนไม่ได้ถ้าต่อยมันอ่ะเปลี่ยนกระสุนไม่ได้
ไปไปเดี๋ยวผมเองเนี่ย
มึงจะได้รู้ว่าความรักที่กูมีต่อครอบครัว มันมากขนาดไหน เพราะมึงไม่เข้าใจหรอก
ชุบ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 ไปชุบไปตัดให้
เฮ้ยชุบไปชุบไปต่อยให้อยู่
โอ้เพื่อนเรา
ต่อยไปเลยพี่ต่อยไปเลยต่อยไปเลย
ระวัง อาร์ พี จี ระวัง อาร์ พี จี
โอ้ย
คันอยู่คันอยู่
โอ้ย ชิบหายละ
จะต้องให้ลุกพี่
ไปดีกว่าถอนไหม
ถอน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  ถอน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 เอาตัวเองให้รอดเอาตัวเองให้รอด คันไหนขึ้นได้บ้าง
เนี่ย
คันไหนขึ้นได้
อ๋อมันไอ้ล้นไอ้ล้นซ่าขี่รถผมไปละ ขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะ
พี่พี่พี่มาพี่โตพี่โตพี่โตหลัง
ยิงไม่โดน
โอ้โห ไอ้เหี้ย กูว่ารอบนี้กูตายแน่เลย <laughs> กูรอบนี้กูตายจริงแน่เลยถ้ามันจบโลกูอะคนดู รอบนี้กูตายจริงแน่ โอ้ my god มันก็เป็นสิ่งสุดท้ายแหละที่ผมจะทำเพื่อ น้องชายสุดที่รักของผม โรลซ่า ผมนั่งดูมันเติบโต ผมสอนมันในการเป็นนักฆ่าในการใช้ชีวิตที่จะเป็นนักฆ่าและมาเฟียรุ่นใหญ่รุ่นโตผมนั่งดูมันเติบโตตั้งแต่แรกพบ ตั้งแต่ผมเจอมันจนทุกวันนี้มันได้เป็นนักฆ่าสมปรารถนาอย่างที่มันต้องการ
ตรงไหนดีลุง
ตรงนี้แหละ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ผม
อะไรเข้ามานี้แหละ
ภูมิใจที่สุดแล้วแหละ
ผมเอาศพคนมาคุยด้วย เอาไงดีกับศพนี้ดิ
ชุบขึ้นมาคุย
ถ้ามึงจะเอาชีวิตน้องกูอ่ะมึงเอาชีวิตกูดีกว่า
ไม่ครับอยากได้ชีวิตน้องพวกคุณมากกว่า
มึงจะเอาชีวิตมันไปทำไมในเมื่อคนที่สอนมันเป็นนักฆ่าคือกู
ก็เห็นว่าเป็นของเล่นนะครับ
โอ้ยเหี้ย
แค่นั้นเลย
มึงดูมันพูดดิ ทำไมต้องเป็นมันสองคนด้วยอ่ะ
ก็อย่างที่บอกมันคือของเล่นของพวกกูมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มัน
กูก็เป็นของเล่นไม่ใช่หรอทำไมมึงไม่เอากูไปแทนน่ะ
ก็ไม่แปลก พวกมึงมันก็แค่ พวกมึงมันก็แค่
ให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปเถอะ
หมากตัวแบบว่า ตัวด้อยค่าแต่แบบว่ากูอยากได้ชีวิตมันมากกว่าอยากเห็นพวกมึงแบบว่าเจ็บใจที่แบบว่าช่วยมันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่แบบว่าอยากเห็นแบบว่ามึงต้องกรีดร้องว่าแบบเออมันจากพวกมึงไปอะไรเงี้ย
อยากให้พวกมึงได้ดิ้นรนอ่ะ
น้องรักมึงไม่ใช่เหรอ
ดิ้นรนกันให้มากกว่านี้ดิ
ตราบใดที่กูยังไม่ตายยังไงกูก็จะปกป้องน้องกูให้ได้ มึงไม่มีทางที่จะพรากชีวิตน้องชายสุดที่รักของกูไปได้หรอก
เดี๋ยวก็รู้กันนะ
ฮัลโหล กูเอง ลุงเหม็นมึงอยากได้ตัวพี่ชายมึงคืนไหม
เฮีย
ก็อย่างที่บอกชีวิตมึงกับสิบล้านใช่ชีวิตมึงสองคน อยากจะวางมือเหมือนกันแหละแต่ก็แบบสิบล้านมันคงจะไม่พอแต่ถ้ามึงชักช้ากูอาจจะขึ้นราคาก็ได้นะ
มันแทงหลังไม่ได้มันแทงหลังไม่เข้าถ้ามาแทงหลังเข้าผมแทงไปตั้งนานแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวส่งไป
ตอนนี้เราไม่มีทางที่จะสู้มันได้เลย ขนาดเราลุมมันเป็นร้อยคน ผมพยายามทำแล้วครับทุกคน
เฮ้ยแสดงว่าน้องมึงรักมึงจริงนั่นเนี่ย
มันจะมาเหรอ
ก็รอดูชีวิตมึงกับ แค่ มันแลกกับชีวิตมึงได้ไหมนะอยากรู้ว่าแบบความรักของมึงกับน้องมึงอ่ะมัน มันจะมากสักแค่ไหน
เฮ้ยเย้ย
ก็รอดนะครับเพราะน้องพวกคุณจะตามมาหรือเปล่า
กูขอรับโทรศัพท์ได้ไหม
เต็มที่ครับ
บอกครับพี่ Toys พี่
เอ็งอย่ามา
พี่ Toys พี่
เอ็งเชื่อพี่
อะไรนะพี่
เอ็งไม่ต้องมา
พี่จะเสียสละจริงดิ
ชีวิตพี่อ่ะพี่ได้ เห็นเองตั้งแต่แรกเจอพี่ได้สอนพวกเองได้ทำนู่นทำนี่พี่เห็นพวกเองตั้งแต่แรกพี่เห็นเองสองคนได้เติบโตพี่คุ้มแล้วกับการที่ไปใช้ชีวิตพวกเองไปใช้ชีวิตต่อเถอะน้อง
ครับพี่ thank you bro
ฮะ
มั่ว
<laughs> เชี่ยอะไรวะ โอ้ thank you bro ด้วยไอสัตว์ ไอโดนซามบอกว่า thank you bro มึงเอาชีวิตกูไปแทนดิ
ไม่เป็นไร กูว่ามันไม่ทิ้งมึงหรอก
ไอ้เหี้ย
ชีวิตมึงมีค่ามากกว่าชีวิตพวกมันนี้
คิวโบเฉยเลยสัตว์เอ้ย
จะเอาตัวมึงไปใช่ไหม
มันไม่มาหาพวกมึงหรอก
ลุงเราจะเอาไงดี ในเมื่อน้องมันไม่มาหา
ก็รอดู
แต่ไงมันก็มีแค่กูนี่แหละ
เอางี้ดีกว่า มึงไม่ต้องพูดเยอะละ
โอ้
ได้จังหวะพอดีเลย รออยู่นะ รออยู่พี่ชายเองนอนรออยู่เลยแบบกำลังเพลินเลยเนี่ยตอนนี้ อืม ได้
เชี่ย
เอาไงดีรอไหม
เชี่ยมันห่อกู โอ้ มึงเจอกูเรียกแก๊งแค่นั้นแหละ
ก็ยืนรอเลย ดูสิ ว่าน้องสุดที่รักของมึงอ่ะ จะมาหรือเปล่า
มึงเจอกูเรียกแก๊ง น้องสุดที่รักของกูมาแน่น้องๆในแก๊งกูมาแน่มึงเจอแน
แต่ว่าก่อนที่น้อง่สุธิรักของมันจะมา ตำรวจน่าจะมาก่อน
มึงเจอแน่ น้องสุดที่รักกูจะมามึงเจอน้องๆกูแน่รถก็ไม่มี
มีคนมา
นี่แหละน้องสุดที่รักของกู
ไม่น่าใช่เรื่อง
แต่ถ้าเราตายสามสิบ มันก็ห่อเราหมดเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยกูไม่น่าเรียกเลยกูน่าจะเรียกตำรวจ กูน่าจะเรียกตำรวจกูไม่น่าเรียกเพื่อนเลย โอ้ โอ้กูลืม โอ้ my goodness motherfucker โอ้กูลืมไปเลยมันมีอาวุธสงครามถ้าน้องๆกูมาตายหมดโดนห่อหมดเกลี้ยงเลยกูดูทรงแล้ว
พวกมันมาละ
ไอ้เหี้ยกูลืม
โอ้ ยจะกี่รอบมันก็ไม่ไหว
เตรียมตัวรับแรงกระแทก
กูลืม
มาแล้วลุง
กูลืมกูลืมกูลืม กูลืม กูลืม ไอ้เหี้ยน้องกูมา
ไปไปไปลุงไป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 
น้องกูมา
ลุงไม่เอาศพนี้มาไหม
ไอ้เหี้ย
พี่ทอยพี่ทอยสามสี่สามสี่สามสี่
ไปไหนวะทางไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
ไปไหนอ่ะ
อยู่นี่พี่ทอยอยู่นี่พี่ทอยมาเมื่อกี้
ทอยอยู่นี่แต่ซ่ามันตายอะเมื่อกี้
แล้วไปไหนล่ะโดนเอาไปปะ
โดนเอาไปแล้วสามสี่ไหม
ไอ้ไอ้โรนยังอยู่ไหมแต่ไอ้ซ่าไปใช่ปะ
ไอ้ซ่าโดนเหรอ
เกิดแล้วครับตัว
ผมเห็นเปิดฮาคิปุ๊บไปซ่าตายปั๊บเลย
ตอนเปิดมันก็ยิงไงใช่ปะล่ะ
ใช่
ไม่มีใครไม่อยากมาเลยนี่
มันบอกว่ามันจะไม่เอาตังค์สิบสิบเอ็มแล้วนะมันพูดเมื่อกี้นี้
ใช่เหรอ
มันจะเอาชีวิตเลย
ชีวิตใคร
มันจะเอาชีวิตมันจะเอาชีวิตทุกคน ผมอ่ะบอกมันแล้วว่าให้เอาผมคนเดียวแต่มันบอกว่ามันไม่สนุก
ใช่เหรอ
เออ
ไม่น้อยไม่บอกมันฆ่าผมนะครับถ้าเกิดจะฆ่าเพื่อนผมเนี่ย
โดนหามมาเลย
เออเหมือนตอนนั้นไง
เออ
อืมที่เคยลั่นไว้อ่ะ
เอาจริงเลย
หกเดือนที่แล้วอ่ะ
ไม่มีแน่นอนผมไม่มีปล่อยเลนไฟตายแน่นอนเอาตรง
เออแต่ไอ้โล้นวันหนึ่งนะฮัลโหล
โหลครับพี่ทอยพี่ทอย
เป็นยังไง
ไล่ผมไล่มันอยู่ผมไล่มันอยู่
อยู่ไหน
อยู่ในเมืองพี่อยู่ตรงอ่าท่อน้ำ
โอเคโอเคโอเค ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำ
ไม่ต้องกลับไปล้างน้ำก่อนนะ
เลเวลเขียวแล้วพี่ตอนนี้
ขอรักคุณฮาร์ดก่อนดิ
โอเคโอเค
โอเคผมบอกแล้ว
มันจะเอาชีวิตเลยมันไม่เอาแล้ว สิบเอ็ม
จบที่ความตายเหรอวะเนี่ยเย้นี่ไงรู้แล้วไงจบยังไงคนจีเนี่ยเรานั่งคิดกันอะถ้ามันไม่ต้องการเงินแล้วมันก็นั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
ถ้าเกิดวันนี้ต้องเป็นทอยแล้วป่ะ
เอ็งเอ็ง
บทพระเอกคนฮีโร่มาแล้วป่ะทอย
เอ็งพอจะมีวอลไหม
ด่วนๆเลยขึ้นมา
ขึ้นมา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 
เจ็ด
สู้ๆพี่หมีบน
เอ้ยเก้าเก้าแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์บอกในวอลแล้วทุกคนจะไป
เต็มใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อุ้มอุ้ม
ใช่เก้าแปดศูนย์
ไปพี่อุ้ม
โอเคพี่
สนุกก็ได้ตรงมันจะมีทางอยู่
ที่เป็นเสาอ่ะมีตะไคร่อ่ะตรงนั้นอ่ะ
บอกว่าบ่อน้ำเดินเดินไปโอเคเดี๋ยวไปจะขึ้นไปไงขึ้นไปไงขึ้นไปอย่างเดียวเลยเหรอตึกนี้มันเป็นร่องไปหรือว่าตึกบนนู่นเลยที่เองชอบขึ้นอ่าได้
ตึกไหนอะตึกใบหยก
เดี๋ยวมีสองสามตึกเลยเนี่ยเฮีย
ตึกสูงสุดเนี่ยพี่ตึกไอโล่อะใบหยกอะตึกไอโล่อะ
ตึกที่คนนิโร่ขึ้นบ่อยๆป่ะใช่ป่ะ
แม่งคนละที่เลยสัตว์เหมือน TikTok ไอ้เหี้ย
โอ้
เอ้า
ไอ้เหี้ย
โถ่เอ้ย
แม่งเอ้ย
มึงบอกตึกใบหยก
มันบอกตึกริมเลไม่ไม่มันไม่รู้ map ไอ้เหี้ย
สัตว์ราชาเหิน
ราชาเหินไม่รู้ map
เสียเลย
แต่เลย
มันบอกริมเลไม่ก็มีตรงเนี้ยที่มันขึ้นตึกได้ที่เดียวไอ้เหี้ย
เออ
ราชาเหิน
TikTok ก็จบแล้ว
เออก็ว่าอยู่ทำไมมันมาเร็วจังวะไอ้เหี้ยใบหยกเฉยเลยเหี้ยริมเลพี่ริมเลแบบเงี้ยมันริมเลตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ราคาไงพี่พี่
โอ้ยเหี้ยนั่นก็ริมเลแม่งหมด map
เฮ้ยมีคนพยายามเหินขึ้นไปแล้วน่ะ
นี่ไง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 เห็นแล้วข้างล่าง
จริงอยู่จริงอยู่จริง
เราเลย
น่าจะเลยเฮียโดนสองคนเลยนี่หว่าเราลงรถทีมันตกใจแล้วเนี่ยเฮียแรงเยอะ
งอกงอก
มีสะดุ้งอ่ะว่าก็ทับหัวมาเลยดีกว่า
นี่อันนี้ก็ไม่ถึง
ไม่ถึง
สองร้อยอ่ะสองร้อยนิดนิดอ่ะ
รอบนี้ได้ละร้อยเปอร์ โอ้ไม่ถึง เฮียรถจะพังด้วย ต้องหมดดีกว่าวะ
เกนจนาบีเอ็มจี
เฮียลงมาแปดคน
เราจะซัดมันเหรอหรือไงเราจะคุย เอางี้ก่อน
มันซัดไม่ได้แล้วแหละผมว่า
ต้องคุยแล้วมัน
รอบเนี้ย
มามาขึ้นมาขึ้นมามันต้องการ ยี่สิบล้านเลยเหรอวะ
ไม่มีหรอกเราก็ไม่ให้อยู่ละ ว่านะขึ้นไปได้โดนมันโซ้ยว่ะ
ไม่ใช่แม่งยิงกลางอากาศแล้วรอบนี้
ส่งข้อความมาแล้วมั้งเออส่ง
ข้างบนเนี่ย
ใช่ใช่ <laughs> ยังไม่ถึง ถึงแน่นอนรอบเนี้ยเผื่อเกินเนี่ย พอดีแล้วปะ
สวย
เลย
เลย
ใครลงใครลงแล้วน่ะไอ้
กูลืมจี
ไอ้เหี้ย ใจร้อนตกศึกเขาน่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ตาย
แบบ airdrop อะ airdrop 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 เรื่อง airdrop ได้ละมั้ง
เลย ไปยืนคุยกันแหละ
เหี้ย ผมยากจังวะ
สวย
ได้ได้ละได้ละได้ละ
เป๊ะ
สายฟ้าแล้วเปล่ายังไง วิ่งกูไปเลยไหม ลงดิลงดิ
หนังมันเหนียว
ตายไม่ตาย
เออ หนังเหนียวชิบหาย
ไปเลยวิ่งไปเลย